Aquamarine นะครับพอดีเขาบอกว่าช่วยเรื่องระบบภูมิคุ้มกันนะ
เท่าไหร่วัด
สร้อยคออะไรหรอ
อะไรนะ
สร้อยคอ Aquamarine นี่
ดูคออควา
ไม่มี
มีนี่ไงสีฟ้าไปดูที่นั่น
มีนั่นไงสีฟ้าอยู่นู่น
ช่วยทำให้
สิ่งที่ Aquamarine ช่วยนะคะ
liver นี่คือตับ ช่วยเรื่องตับนะช่วยเรื่อง
อ๋อ
spleen spleen คืออะไรม้ามใช่ไหม
สิ่งที่อควาช่วยค่ะอาจารย์
แล้วก็ช่วย
นู่นไหนเดีย
ต่อมไทรอยด์ช่วยเรื่องไต
เดีย
ระบบประสาท
อันยาวสุดมา
เลือกให้หน่อย ปกป้องด้านการเดินทางด้วยไหมคะอาจารย์ Aquamarine
เน้น Aquamarine เป็นหินในการปกป้องตัวหนึ่งด้วยครับคนโบราณเขาใช้เป็นเครื่องรางของขลัง
คุณตู่เดินทางบ่อยต่างประเทศ
ปกป้อง แม้กระทั่งเรื่องอะไรนะเรื่องพลังงานที่ไม่ดีที่จะมากระทบเราในระหว่างเดินทาง
อ่ะพลังงาน
มันจะคล้ายๆกับตัวนี้ที่ปกป้องถ้าเดินทางนะคุณ ติสุภานี่
น่ารักจัง Aquamarine
จริงๆน่าจะทำเป็นสร้อยคอนะตัวนี้
เดินทวันตู่เดินทางบ่อย
เนี่ยกี่มิลนะเนี่ย 9.5 ถึง 10 แต่มันก็จะใหญ่โพดเป็นหินที่เราคุยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะเป็นตัว
สนามพลังแม่เหล็ก ออร่า
Turritella agate นะครับเป็นตัวที่เกิดจากฟอสซิลหอย Turritella กองกันตายกองกันอยู่ตรงนี้เขาก็เลยเอาไปทำเป็น หินเป็นเครื่องประดับขึ้นมาแล้วมันเป็นหินช่วยเรื่องการปกป้องในการเดินทาง น่าจะทำเป็นสร้อยคอสักเส้นใส่เองเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าเราก็เดินทางบ่อยๆเหมือนกัน ว่าแล้วจัดคนละเส้นไหมคุณติสุภา ใช่ไหมเดี๋ยวผมทำให้เนาะหนึ่งเส้นผมก็จะใส่เองหนึ่งเส้นทำสองเส้นไว้ก่อนเนาะ
ละค่ะกิจสุภาบอก
งั้นโอเคเราจองไว้ก่อนรับจองแต่ราคายังไม่รู้นะเดี๋ยวไปดูราคาอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ
เท่าไหร่เนี่ยอ๋อยัง
ยังไม่รู้ผมก็จองเป็นสร้อยคอไอ้ตัวนี้เนาะ
จองสร้อยคอเลย
ผมจะทำเองเส้นหนึ่งด้วยแล้วก็ เราก็จะใส่คนละเส้นกัน
สร้อยคอเลยนะเขาเรียก
เธอดูชื่อมันเลย Turritella agate อ่านยากๆ
อ๋อ turtle ไง
ต่
เทอริเทล่า
อ ถึงไหนแล้ว ในระดับเซลล์ corpuscle แปลว่าอย่างวะ <laughs> ไว้อ๋อเม็ดเลือดขาว
ฮะอะไรนะ
จะถูกกระตุ้น กับม้ามอะไรเนี่ย
จองสร้อยคอ
ช่วยลดความกลัวความบริณช่วยลดความกลัวนะเป็นหินแห่งความกล้าหาญที่บอกนะครับ
จองสร้อยคอเทอริเทล่านี้
ความรู้สึกที่แบบขาดสมดุล
ไปทำสร้อยคอ
เวียงก็จะถูกทำให้ดีขึ้น
เอาหยิบมาเป็นตัวอย่างนะ
ตัวอย่าง ถ่ายรูปไว้ค่ะ
Ability to express oneself คือกล้าแสดงความต้องการตัวเองออกมากล้าพูดกล้าคิดกล้าทำตรงกับความรู้สึกที่แท้จริงตัวเอง กระตุ้นความอยากที่จะมีความรู้มากขึ้น
เห็นแล้วมีข้อมูลบางอย่างวิ่งเข้าตาสามค่ะ คุณตู่
ช่วยประสานรวมกายจิตและวิญญาณให้เป็นหนึ่งเดียวกัน คือปรับสมดุลนั่นแหละสมดุลระหว่างกายจิตและวิญญาณ ม้ามคอหอยจักระคือ <coughs> จักระที่4ที่5ว่างั้นเถอะ เปิดขึ้นมา เวลาใช้หินเนี่ยหนังสือเล่มนี้ก็จะบอกให้ นอกจากเอาไปทำเป็น gem elixir คือไปทำน้ำทิพย์จากหินเพื่อมาหยดใส่น้ำดื่มแล้ว นอกจากการสวมใส่ตรงนั้นตรงนี้ของร่างกายแล้วเขายังบอกให้ใช้เป็น ในการอาบน้ำด้วยนะครับคือ เวลาเราใช้หินเนี่ย มันจะมีอีกวิธีการหนึ่งในการใช้หินคือเอาไปหยดใส่น้ำอาบแล้วแช่นอนแช่ตัวแต่ว่าหินแต่ละตัวที่จะหยดใส่น้ำอาบเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันบางอย่าง Aquamarine เนี่ย ให้ผสมกับน้ำ turquoise 7หยด น้ำทิพย์จากหินของ turquoise นะครับ7หยดผสมกัน แล้วก็ใส่ mixer for increase เพื่อมันเสริมพลังงานกัน
Feminine ผู้หญิงไหม
แล้วใช่แล้วก็อะไรนะ บางทีเขาก็ให้ใส่น้ำดอกกุหลาบลงไปหนึ่งถ้วยตวงด้วยน้ำดอกกุหลาบก็คือเอาดอกกุหลาบมาแช่ในน้ำทิ้งไว้ประมาณครึ่งวัน นะครับแล้วก็เอาน้ำนั่นอ่ะไปหยดใส่น้ำดื่มด้วยอะไรด้วยคือน้ำดอกไม้กับน้ำทิพย์จากหินเนี่ยมันจะทำงานประสานกันได้ดีมากๆเพราะว่าบางชนิดเนี่ยโรคบางชนิด หินก็ทำงานอยู่ระดับหนึ่งแต่น้ำที่เกิดจากการแช่ดอกไม้เนี่ยมันจะทำงานลงไปลึกอีกระดับหนึ่ง ส่วนใหญ่แล้วหินจะทำงานตื้นกว่าดอกไม้